คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
กราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องสำรองในพีด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกมซาเฟเอ้ยซาเฟเฉยเลย Safari Wild นะครับผมและเกมใหม่ของทางค่าย pg ครับวันนี้กลับมาซ้ำอีกสักทีนะพกทุนมาที่ห้าร้อยถ้วนนะครับวันนี้จะกดที่ไม้ละสิบก่อนเปิดเทอร์โบแล้วไปเลย ไปเลย เออเปิดมาที่สองไหลต่อไปที่ยี่สิบสี่และหมดได้มายี่สิบหกโอ้โหบวกมาหกและเปิดมาที่สามครับดอกนี้ไม่ไหลไปต่อ ไปอีก โอ้โหตะกี้มีแค่อย่างเยอะแล้วเปิดมาที่แปดไหลต่อไปที่หกสิบยังไงโอ้โหเรียบร้อยดอกนี้ได้มาหกสิบแปดพร้อมกับ scatter สี่ตัวนะครับนะหมุนฟรีทั้งหมดสิบสองครั้งเลยทีเดียวที่ไม้สิบเริ่มเลย และสิบสองครั้งลงมายังไง เปิดมาดอกแรกก็เข้าเลยยังไงล่ะสิบสองครับนะและ scatter ขาดตัวเดียวจะเข้าซ้อนไหมเข้าซ้อนไหมและยังไม่มานะครับนะไหลต่อไปที่แปดและลงมายังไงยังไงยังไง โอ้โหหมดครับได้มายี่สิบและสิบเอ็ดครั้งไม่มาสิบครั้งยังไง ไม่มาอีกและเก้าครั้ง เออมาแล้วเปิดมาที่สี่ครับดอกนี้ไหลต่อไปที่แปดและลงมาอีกทีหนึ่งโอ้โหไหลต่อไปอีกสามสิบหกและหมดได้มาสี่สิบแปดและแปดครั้ง เจ็ดครั้ง เออเปิดมาที่สิบแปด โอ้โหไม่ไหลอีกและหกครั้ง เออเปิดมาที่สามสิบ โอ้โหไหลตัวถูกดังนั้นสิบแปดครับนั้นแล้วมาต่อยี่สิบสี่ช้างมาโอ้โหยังไม่มาไปอีกสิบห้าและช้างมาโอ้โหช้างไม่มาครับนะแต่มาแปดสิบเจ็ดและห้าครั้ง สี่ครั้ง เออเปิดมาที่แปดยังไงต่อ โอ้โหไหลต่อไปที่แปดและยังไงต่อโอ้หมดได้มาสิบหกและสามครั้งสุดท้ายสองครั้งสุดท้ายและครั้งสุดท้ายแล้ว เออเปิดมาที่แปดยังไง เออไหลต่อไปที่เก้าสิบหกและยังไงโอ้โหหมด โอ้โหมาเบาจะจัดกับนะ scatter รอบแรกของเราดอกสุดท้ายได้มาหนึ่งร้อยสี่และ scatter ทั้งหมดได้มาสองร้อยเก้าสิบสามรับรางวัล โอ้รวมนอกตะกี้นี้ได้มาแค่สามร้อยหกสิบเอ็ดเองนะครับนะขยับเพิ่มไปที่ไม้สามสิบดีกว่าแล้วลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย เออเปิดมาที่หกไหลต่อไปที่หกสิบและยังไง โอ้โหหมดได้มาหกสิบหกแล้วไปต่อครับเปิดมาที่ สิบสามจุดห้า ไหลต่อไปครับสิบสองและ scatter ขาดตัวเดียวอีกแล้ว มาไหม เออ สวย ได้มา ยี่สิบห้าจุดห้า พร้อมกับ scatter สี่ตัวบนฟรีสิบสองครั้งที่ไม้สามสิบครับในรอบนี้เริ่มสตาร์ท และสิบสองครั้งลงมาอย่างไง เปิดมาดอกแรกที่สิบสอง โอ้โหไหลต่อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด และมาต่อกับดาว หกพันเก้าร้อยสิบสอง โอ้โห มาอีกหกสิบแล้วยังไง หมดแล้วครับโอ้ยเปิดมาดอกแรกตึงจัดจัด แปดพันเจ็ดร้อยสิบสอง ราวกับ super mega มาแล้วและสิบเอ็ดครั้ง สิบครั้ง เออเปิดมาที่เจ็ดสิบห้า โอ้โหไหลต่อที่สองร้อยแปดสิบแปดและหมด ได้มาว่าสามร้อยหกสิบสามครับและเก้าครั้ง แปดครั้ง เออเปิดมาเบาๆสิบสอง โอ้โหไหลต่อไปที่เจ็ดสิบสองและโอ้ยหมดจะมาแปดสิบสี่และเจ็ดครั้งหกครั้ง เออเปิดมาที่สิบแปดและละมั่งอย่างเยอะโอ้โหไปต่อที่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกและโอ้ยหมดอีกแล้วครับนะ ได้มาหมดห้าร้อยเก้าสิบสี่และห้าครั้ง เปิดมาที่ห้าสิบสี่ โอ้โหไหลต่อไปที่สิบสอง มาอีกเจ็ดสิบสอง เออไปอีกสามสิบโอ้โห ไหลยาวจะจัดแต่ไหลตัวถูกนะไหลน้อยด้วยได้มาหนึ่งร้อยหกสิบแปดและสี่ครั้ง สามครั้งสุดท้าย สองครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้ยไม่มาเลย โอ้โหได้ดอก super mega ช่วยชีวิตไปดอกหนึ่งนะครับนั้นเลยได้มา เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด รับรางวัล และขยับเพิ่มไปที่ไม้ร้อยเลยดีกว่าแล้วลงมา ลงมา ลงมาอีกทีอีกทีหนึ่ง เออเปิดมาที่สี่สิบโอ้โหไม่ไหลแล้วไปต่อครับไปอีกครับลงมาครับ ยังไง มาไหม เอ้ยหายเออสวย scatter สี่ตัวอีกแล้วโอ้โหเข้า scatter ดีจัดๆครับวันนี้เริ่มสตาร์ทโปร และสิบสองครั้งลงมายังไงเปิดมาดอกแรกไม่เข้าดอกที่สองมาแล้วครับนาทีหนึ่งร้อยแปดสิบ และ scatter ค่ะตัวเดียวจะไหลไหมจ๊ะไหลไหมจ๊ะโอ้โหไม่ไหลและไม่ไหลอะไรเลยสักอย่างเดียวและเก้าครั้ง แปดครั้ง เจ็ดครั้ง หกครั้งแล้ว เออเปิดมาที่เก้าสิบวายสวยๆเลยโอ้โหสวยงามมาลายไปต่อแปดร้อยทวนและหมด โอ้โห ได้มาหมดแปดร้อยเก้าสิบและห้าครั้ง สี่ครั้ง เออเปิดมาที่ยี่สิบไหลไหม เออไหลช้างไปต่อครับนะหกร้อยทวนและหมด ได้มาอีกหกร้อยยี่สิบและสามครั้งสุดท้ายสองครั้งสุดท้ายและครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โหสภาพ scatter รอบนี้ยังเน่าเลยครับนะไม้ร้อยได้มาแค่ร้อยหกเอ้ยหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเองรับรางวัล โอ้ยไม้ร้อยไม่แตกแล้วเหรอ ขยับเพิ่มดีกว่าไปที่ไม้สองร้อยแล้วลงมา เปิดมาที่ห้าสิบไหลต่อไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบและหมดได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโอ้โหขาดทุนเลยแหละ โอ้โห ลิ้นพันเลย จะบอกว่าขาดทุนตั้งแต่ดอกแรกเลยนะแล้วเปิดมาที่สองร้อยถ้วนไหลต่อไปที่สามร้อยหกสิบและเรียบร้อยได้มาห้าร้อยหกสิบพร้อมกับ scatter สี่ตัวหมุนฟรีสิบสองครั้งไม้สองร้อยรอบนี้เริ่มกันเลยและสิบสองครั้งไม้สองร้อยครับ เปิดมาดอกแรกไม่เข้าดอกที่สองยังไม่มาและดอกที่สามมาแล้วเปิดมาที่สามร้อยยี่สิบและโอ้โหเสียดายไม่ไหลครับไวสวยๆเลย และแปดครั้ง เจ็ดครั้ง หกครั้ง เออเปิดมาที่สองร้อยสี่สิบ โอ้ยไหลต่อไปที่สามร้อยยี่ เออมาอีกสี่ร้อยแปดและมาอีกกำลังสองพันทวนยังไงโอ้โหหมดอีกแล้วได้มาอีกสามพันสี่สิบและห้าครั้ง สี่ครั้ง เออเปิดมาที่สามร้อยหกสิบ โอ้โหดอกนี้ไม่ไหลและสามครั้งสุดท้าย เปิดมาที่สี่ร้อยแปดสิบมาลายมาโอ้โหได้ตัวคิวแปดสิบและหมดได้มาห้าร้อยหกสิบและสองครั้งสุดท้ายเปิดมาที่สองร้อยสี่สิบช้างมาช้างมา scatter ก็ได้ยังไงยังไงและโอ้โหได้ตัว เอ มาครับนะหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบลำมั่งมารอบนี้รำ <laughs> โอ้ยสำลักน้ำลายและไหลต่อไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับนะดอกนี้ scatter ขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวโอ้โหไม่มา โอ้ยดาอีกสองพันสองร้อยแปดสิบละครั้งสุดท้ายไม่มาครับโอ้โห scatter รอบนี้ได้มาหกพันห้าร้อยหกสิบไม่แย่นะรับรางวัลละพอดีกว่าโอ้โหแตกยากแตกเย็นนะครับนะวันนี้นะแต่เข้า scatter บ่อยจะจัดมีลุ้นกันได้เด้อโอเคจากทุนตอนแรกมาห้าร้อยทวนครับนะได้มาหมื่นเจ็ดถือว่าใช้ได้นะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งเป็นกำลังใจให้ในพีด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักและช่องสำรองหมายเลขสามกันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครที่อยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ในพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า